สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูอาการแอร์กดเปิดและปิด จากรีโมทไม่ได้นะครับบางครั้งก็กดได้บางครั้งก็กดไม่ได้ขนาดใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆไม่ถึงสองเมตรเลยนะครับอาการก็คือถ่านอ่อน หรืออาการถ่านใกล้จะหมดนะครับนี่นะครับให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนถ่าน สาม เอ สองก้อนดูนะครับนี่นะครับ เปิดฝาหลังออกมานะครับ กดฝาหลังลงนะครับแล้วก็เอาถ่านเก่าออกนะครับแล้วก็ลองใส่ถ่านใหม่ลองดูนะครับ สาม เอ สองก้อนนะครับและใส่ให้ถูกขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับนี่นะครับหลังจากเปลี่ยนถ่านเสร็จเดี๋ยวผมจะลองกด รีโมทใช้งานให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับ กดเปิดแล้วนะครับบานสวิงเปิดแล้วนะครับ กดเปิดแอร์ได้แล้วนะครับนี่นะครับอาการก็คือถ่านใกล้จะหมดหรือถ่านอ่อนนะครับ และกรณีหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆกดใช้งานไม่ได้นะครับให้มาเปิด เปิดปิดที่คอยเย็นนะครับนี่ครับที่คอยเย็นจะมี ปุ่ม on off อยู่นะครับเปิดปิดนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับก็เปิดแอร์ใช้งานไปก่อนนะครับนี่ครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับสำหรับ รีโมทใช้งานไม่ได้หน้าจอดำนะครับ หรือต้องการเปลี่ยนรีโมทรุ่นนี้ใหม่นะครับให้เพื่อนๆ คลิกเข้าไปในที่มุมล่างซ้ายมือนะครับของตะกร้านะครับ มีการจัดส่งให้ถึงที่นะครับฝากด้วยนะครับครับสวัสดีครับ